จิตใจเราเหมือนกล้องวงจรปิด ถ้ากล้องอยู่ฝั่งนี้จะเห็นแค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้จะมองไม่เห็นเพราะตัวอาจารย์บังถ้าไปข้างหน้าก็ไปข้างหลังแต่ถ้ากล้องวงจรปิดอยู่ตรงกลางกลมๆใช่ไหม wide angle เลนส์วายมันจะเห็นรอบตัวเลย จิตก็เหมือนกัน ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นให้เราวางจิตไว้เป็นกลางจะเห็นข้างหน้าเห็นข้างหลังเห็นอดีตอนาคตเห็นซ้ายเห็นขวาชอบไม่ชอบรักโลภโกรธหลงเป็นเป็นแค่สิ่งที่มองเห็นแต่ก่อนนี่เราไปหลงสิ่งนั้นไปอยู่อนาคตอยู่อดีต อยู่ชอบอยู่โกรธสุดท้ายก็เหนื่อยคือวิ่งอยู่นั้นไม่อยู่เป็นกลางไม่อยู่กับตัวเองดังนั้นกล้องวงจรปิดเลนส์วายอันหนึ่งเอาไว้ตรงกลางเหนือศีรษะจะเห็นรอบตัวเลย มีสติอยู่กลางใจเข้าใจทั้งหมดอารมณ์วิ่งไหลเวียนอยู่ทั้งวันเกิดดับเกิดดับ เราไม่ไปติดสิ่งนั้นก็มีความสุข เหมือนนั่งอยู่ตอนนี้ อาลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นเอาไว้ กั้นเอาไว้อ่าแล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาแล้วเอาสติกำหนดรู้ตาม เป็นไงผ่อนคลายสบายเยือกเย็นเป็นสุขไหม โล่งๆในปอดไหม นั่นแหละแม่ครูเสี้ยววินาทีที่รู้สึกในลมหายใจเข้าออกไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มียึดมั่นถือมั่นและมีปล่อยวางวางอยู่ตรงนั้นเลย ทำให้ต่อเนื่องทำให้มากๆเดินทางสายกลางแล้วก็เดินอย่างตั้งใจอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเรารักษาธรรมรักษาวินัยธรรมวินัยก็รักษาเรา เราเป็นครูจริยาของครูรักษาความเป็นครูความเป็นครูก็รักษาเราศิษย์สำรวมแห่งศิษย์อย่าไปล่วงเกินครูอย่าไปล่วงเกินคนอื่น ศิษย์ก็จะมีความงามของศิษย์อนุโมทนา
สาธุ